สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านค่ะ บรรยากาศยามเช้าดูดูนกนะคะพี่น้องค่ะ นกกำลังบินออกจากรังหาอาหารค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่อังกฤษค่ะ หลังบ้านแม่สมศรีเองค่ะ วันนี้อากาศอึมครึมนะคะ อากาศอึมครึม ไม่มีแดดไม่มีแสงแดดเลยค่ะ รู้สึกว่าอากาศจะหนาวอีกแล้วค่ะวันนี้ จะใกล้ซัมเมอร์แล้วที่อังกฤษ แต่อากาศยังหนาวอยู่เลย ว้าว นั่นนะคะนก นกผ่านไปแล้วหนึ่งตัวบินผ่านไปแล้วหนึ่งตัวค่ะ นกน้อยกำลังออกมาหาอาหารช่วงเช้าๆนะคะ ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือต้นสนค่ะ ต้นสนต้นคริสต์มาสค่ะ สูงใหญ่มาก เป็นของเพื่อนบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ควันที่ท่านผู้ชมเห็นลอยผ่านไปนั่นคืออ่าพอดีที่บ้านแม่สมศรีเปิดเครื่องทำความร้อนนะคะ เขาก็จะมีไอควันออกมา อยู่หลังคาบ้านค่ะ หลังคาหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนของประชาชนที่อังกฤษนะคะพี่น้องคะส่วนมากเขาจะนิยมใช้อิฐแดงในการสร้างบ้านนะคะ ตอนนี้ต้นไม้ใบหญ้าก็กำลังผลิดอกออกใบกันให้เชยชมค่ะพี่น้อง ใบไม้มีให้มีออกใบมาให้ชมแล้วนะคะ เพราะว่าจะเข้าซัมเมอร์แล้ว วันนี้นกน้อยบินไปไหนหมดเอ้ยเห็นอยู่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นอยู่ตัวเดียวเพิ่งบินผ่านกล้องไป ปกติจะมาเกาะอยู่ต้นไม้ข้างๆบ้านแม่สมศรี แล้วก็ร้องประสานเสียงช่วงเช้านะคะ แต่วันนี้ มีอยู่ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะ คิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาความมุ่งมั่นนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Thanks for watching. See you soon.